มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ ไทยจีนจับมือยกระดับย้ำมาตรฐานความปลอดภัย จี เอ ซี ซี ลงพื้นที่ตรวจประเมินแหล่งผลิต โรงคัดบรรจุ ห้องแลบผลไม้ไทย ขยายความเชื่อมั่นตลาดจีนและตลาดโลก อธิบดีแย้มข่าวดีเพิ่มจีนเตรียมเปิดตลาดอินทผลัมสละ ในเดือนสิงหาคมนี้ นายระพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรและมิสเตอร์เหลียงจูเว่ยศุลกากรเซินเจิ้นผู้เชี่ยวชาญด้านการกักกันสัตว์และพืชพร้อมคณะเข้าเยี่ยมชมพร้อมหารือเกี่ยวกับมาตรการการประเมินระบบการควบคุมคุณภาพทุเรียนผลสดและความยินดีที่จะให้ทำสำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนหรือ จี เอ ซี ซี ยอมรับห้องแลบ บี วาย ทู ของไทยทั้ง สิบสอง แห่งทำให้ไทยมีศักยภาพในการทดสอบ บี วาย ทู ในทุเรียนในช่วงฤดูการผลิตภาคตะวันออกที่ผ่านมาและกำลังเข้าสู่ฤดูการผลิตและการส่งออกของภาคใต้ มิสเตอร์เหลียงจูเว่ยได้ชี้ว่าประเทศไทยได้แก้ไขปัญหาเรื่องของการตรวจพบสาร บี วาย ทู อย่างจริงจังและเป็นระบบจนทำให้ จี เอ ซี ซี ได้เกิดความมั่นใจถึงคุณภาพและความปลอดภัยของทุเรียนที่นำเข้าจากประเทศไทยนั้น ปลอดภัยต่อผู้บริโภคชาวจีนทางนี้ จี เอ ซี ซี ได้อำนวยความสะดวกในการส่งออกทุเรียนของไทย ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง และไม่ให้มีการสะดุดโดยลดค่าการสุ่มตรวจ บี วาย ทู ณ ด่านนำเข้าจีนสำหรับลงทุเรียนที่มีระบบการจัดการที่ดีและหวังว่าการตรวจประเมินนี้จะเสริมสร้างความเชื่อมั่นว่าทุเรียนไทยที่ส่งออกไปยังจีน เป็นทุเรียนที่ปลอดภัยและมีคุณภาพสูง อธิบดีกรมวิชาการเกษตรยังย้ำความร่วมมือนี้ว่านับว่าเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับมาตรฐานผลไม้ไทย โดยเฉพาะทุเรียนผลสดซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในตลาดจีนนอกจากนี้ จี เอ ซี ซี มีข้อกำหนดในการตรวจประเมินสวนและโรงคัดบรรจุอินทผลัมและสละของไทยในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพิจารณาเปิดตลาดสินค้าดังกล่าวในจีนซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญในการขยายตลาดผลไม้ไทยสู่ระดับสากล จบข่าว กรมวิชาการเกษตรข่าว